เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีผู้ฟังทุกท่านค่ะ กลุ่มของพวกเราได้ทำวิจัยเรื่อง การพัฒนาชุดกิจกรรมการเรียนรู้สื่อการ์ตูนแอนิเมชั่นประกอบการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ตามแนวภาษาธรรมชาติ เพื่อส่งเสริมทักษะการพูดเล่าเรื่องของเด็กปฐมวัย ระดับชั้นอนุบาล 3 โรงเรียนวัดสันติคีรีรมย์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา ในปัจจุบันการพูดมีความสำคัญต่อมนุษย์ทั้งในชีวิตประจำวันและการทำงาน การพูดเป็นเครื่องมือสำคัญของการติดต่อสื่อสาร เพราะมนุษย์ต้องใช้ภาษาอยู่เสมอ ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดมาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์สำหรับเด็กอายุ 3-6 ปี ด้านสติปัญญาไว้ว่า เด็กต้องพูดแสดงความคิด ความรู้สึก และความต้องการ พูดเกี่ยวกับประสบการณ์ของตนเอง หรือพูดเล่าเรื่องเกี่ยวกับตนเอง จากการเก็บข้อมูลเกี่ยวกับทักษะการพูดของเด็กปฐมวัยชั้นอนุบาล 3 โดยผู้วิจัยใช้วิธีการสัมภาษณ์ครูพบว่า เด็กสามารถพูดได้ทีละคำ เด็กบางคนยังไม่สามารถพูดเล่าเรื่องได้ วัตถุประสงค์ของการวิจัย 1. เพื่อพัฒนาชุดกิจกรรมการเรียนรู้ให้มีค่าประสิทธิภาพ E1 E2 เท่ากับ 75/75 และค่าดัชนีประสิทธิผล EI ตั้งแต่ 0.50 ขึ้นไป ตามเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนด 2. เพื่อเปรียบเทียบทักษะการพูดเล่าเรื่องของเด็กอนุบาล 3 ระหว่างก่อนและหลังการใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้ 3. เพื่อศึกษาระดับความพึงพอใจของเด็กอนุบาล 3 ที่มีต่อการใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้ ขอบเขตของการวิจัย ประชากรได้แก่เด็กอนุบาล 3 จำนวน 2 ห้องเรียน ทั้งหมด 37 คน กลุ่มตัวอย่างได้แก่เด็กอนุบาล 3/1 จำนวน 17 คน โดยใช้วิธีการสุ่มแบบกลุ่ม หรือใช้ห้องเรียนเป็นหนึ่งหน่วยในการสุ่มตัวอย่าง ระยะเวลาได้แก่ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 กรอบแนวคิดในการวิจัย ตัวแปรต้นได้แก่ชุดกิจกรรมการเรียนรู้ ตัวแปรตามได้แก่ 1. ทักษะการพูดเล่าเรื่องของเด็กอนุบาล 3 2. ระดับความพึงพอใจของเด็กอนุบาล 3 ที่มีต่อการใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้
สำหรับแนวการสอนภาษาแบบธรรมชาตินะคะ จะต้องคำนึงถึงบริบทของผู้เรียน ผู้สอนจะต้องมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคม มีความเข้าใจในศักยภาพการเรียนรู้ภาษาของเด็กปฐมวัย เห็นถึงประโยชน์ของการใช้ภาษา การสอนมีความต่อเนื่องเป็นหน่วยเดียวกัน สัมพันธ์กับชีวิตและประสบการณ์ของผู้เรียน มีลักษณะเป็นหน่วยบูรณาการ ครูนะคะจะต้องพยายามทำให้การฟัง พูด อ่าน เขียนเป็นเรื่องสนุก สร้างความรู้สึกที่ดีต่อการเรียนภาษา มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยการใช้ภาษา เด็กมีโอกาสได้ใช้ภาษาอย่างเป็นธรรมชาติและมีความสุข สำหรับชุดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ จะยึดหลักทฤษฎีการเรียนรู้ด้วยการกระทำและการเสริมแรงจากการกระทำโดยการให้รางวัลคำชมเชย จะต้องคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลมาพิจารณาในการผลิตชุดกิจกรรม เป็นการนำแนวคิดการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ มาเปิดโอกาสให้ผู้เรียนประกอบกิจกรรมร่วมกัน ฝึกปฏิบัติ ฝึกยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น ทักษะการพูดเล่าเรื่อง เด็กจะเริ่มต้นจากการสื่อสารกับบุคคลอื่น แล้วกลายมาเป็นสื่อสารกับความคิดของตนเอง โดยการพูดกับตนเอง ต่อมาเมื่อเด็กได้สร้างความรู้สึกความเข้าใจมากขึ้น เสียงที่เปล่งออกมา การพูดกับตนเองจึงค่อยๆ กลายเป็นการสื่อสารภายในกระบวนการคิดของเด็ก ซึ่งขณะที่เด็กใช้ความคิดแสดงว่าเด็กกำลังสร้างความรู้ความเข้าใจ โดยใช้ความคิดของตนตีความหมายของภาษาหรือปรากฏการณ์ต่างๆ เพื่อทำให้ความรู้ความเข้าใจของตนเองมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น วิธีการดำเนินการรูปแบบการวิจัยจะใช้รูปแบบการวิจัยแบบกลุ่มเดียวที่มีการสังเกตทักษะการพูดเล่าเรื่องก่อนและหลังทดลองใช้ชุดกิจกรรมแล้วนำผลมาเปรียบเทียบกัน โดยมีรูปแบบดังนี้คือ R O1 X O2 สำหรับเครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลได้แก่ ชุดกิจกรรมการเรียนรู้สื่อการ์ตูนแอนิเมชันแบบสังเกตพฤติกรรมทักษะการพูดเล่าเรื่อง แบบสอบถามความพึงพอใจ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างชุดกิจกรรม ในชุดกิจกรรมนะคะ จะประกอบไปด้วยบทบาทของครู บทบาทของเด็ก คำชี้แจง คำอธิบาย ชุดกิจกรรมชุดที่ 1 สิ่งแวดล้อมภายในบ้าน ชุดกิจกรรมชุดที่ 2 ห้องเรียนในฝัน ชุดกิจกรรมชุดที่ 3 สวนสัตว์แสนสุข และก็จะมีแบบบันทึกการสังเกตทักษะการพูดเล่าเรื่องของเด็ก แล้วก็มีแบบสอบถามความพึงพอใจของเด็กนะคะ
การเก็บรวบรวมข้อมูลที่ได้ทดลองใช้กับเด็กอนุบาล 3 โดยคัดเลือกเด็กที่มีพัฒนาการสูงกลางต่ำ โดยแบ่งการทดลองออกเป็น 3 กลุ่ม ได้แก่ การทดลองรายบุคคลจำนวน 3 คน โดยคัดเลือกเด็กที่มีพัฒนาการอย่างละ 1 คน การทดลองแบบกลุ่มย่อยใช้เด็กจำนวน 6 คน โดยคัดเลือกเด็กที่มีพัฒนาการอย่างละ 2 คน และการทดลองภาคสนามจะใช้เด็กจำนวน 11 คน และได้คัดเลือกเด็กที่มีพัฒนาการอย่างละ 4 ต่อ 3 ต่อ 4 คน การทดลองทั้ง 3 ครั้ง โดยใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้ ครั้งละ 30 นาที รวมเป็น 1 ชั่วโมง 30 นาที ใช้เวลาตั้งแต่ 9 โมงจนถึง 10 โมง 30 นาที
การวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ 1. ผลการพัฒนาชุดกิจกรรมการเรียนรู้นะจะเริ่มต้นใช้ที่ pre-test ก่อนนะคะ ต่อมาจะเป็นชุดกิจกรรมที่ 1-3 ค่ะ และตามด้วย post-test นะคะ ระหว่างนี้นะคะก็จะมีให้เด็กทำแบบสอบถามความพึงพอใจนะคะ แล้วก็มีแบบบันทึกคำพูดของเด็กค่ะ ค่ะ 2 นะคะ ผลการพัฒนาชุดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ 2.1 ผลการทดลองใช้ครั้งที่ 1 การทดลองใช้รายบุคคลค่ะ มีค่า e 1เท่ากับ 63.89 นะคะ e 2เท่ากับ 75.00 ค่ะ ei นะคะ เท่ากับ 0.40 ค่ะ 2.2 นะคะ ผลทดลองใช้ครั้งที่ 2 การทดลองใช้แบบกลุ่มย่อยนะคะ e 1เท่ากับ 88.89 นะคะ e 2เท่ากับ 91.67 นะคะ และ ei เท่ากับ 0.71 ค่ะ ค่ะ ต่อมา 3 นะคะ ผลการทดลองใช้ภาคสนามค่ะ e 1เท่ากับ 92.42 นะคะ e 2เท่ากับ 97.73 ค่ะ และ ei เท่ากับ 0.88 นะคะ ต่อมานะคะ การเปรียบเทียบทักษะการพูดเล่าเรื่องของเด็กปฐมวัย ระหว่างก่อนและหลังใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ ซึ่งจำนวนเด็กนะคะก็มีทั้งหมด 17 คนค่ะ x bar ก่อนเรียนนะคะ ได้เท่ากับ 3.53 ค่ะ และหลังเรียนนะคะ ได้ 3.94 ค่ะ SD นะคะ ก่อนเรียนเท่ากับ 0.80 ค่ะ หลังเรียน 0.24 ค่ะ และค่า t-test นะคะ ก็เท่ากับ 2.75 ค่ะ ค่าหมายเหตุนะคะ อันนี้มีนัยยะสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.01 นะคะ ค่ะ ต่อมาเป็นผลการศึกษาระดับความพึงพอใจของเด็กปฐมวัยที่มีต่อการใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ ค่ะ ผลรวมนะคะ x bar เท่ากับ 2.95 ค่ะ SD นะคะเท่ากับ 0.18 ค่ะ ความหมายก็คืออยู่ในระดับที่มากนะคะ
สรุปผลและอภิปรายผล 1. การพัฒนาชุดกิจกรรมการเรียนรู้สื่อการ์ตูนแอนิเมชันมีค่าประสิทธิภาพ E1 ทับ E2 เท่ากับ 92.42 ทับ 97.73 และค่าดัชนีประสิทธิผล EI เท่ากับ 0.88 ซึ่งเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนด 2. การเปรียบเทียบทักษะการพูดเล่าเรื่องของเด็กปฐมวัย ระหว่างก่อนและหลังการใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้สื่อการ์ตูนแอนิเมชันมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ .01 3. ความพึงพอใจของเด็กปฐมวัยที่มีต่อการใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้สื่อการ์ตูนแอนิเมชันมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 2.95 เสนอแนะ 1. ข้อเสนอแนะในการนำผลการวิจัยไปใช้ ศึกษาแนวทางการใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้สื่อการ์ตูนแอนิเมชัน การจัดกิจกรรมผู้สอนต้องสังเกตและให้การแนะนำ คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล และจัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียนรู้กับผู้เรียน 2. ข้อเสนอแนะในการทำการวิจัยครั้งต่อไป ควรศึกษาการจัดประสบการณ์เรียนรู้ตามแนวภาษาธรรมชาติ ร่วมกับทักษะในด้านอื่นๆ มีการทดลองใช้แผนการจัดประสบการณ์ก่อนนำไปใช้ เตรียมความพร้อมทางด้านเทคนิคการสอน และดึงดูดความสนใจให้เด็กเข้าร่วมกิจกรรมตามเป้าหมายที่กำหนด และทั้งหมดนี้คืองานวิจัยของพวกเรา ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง หากมีข้อผิดพลาดประการใด พวกเราขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ